สิยังนะมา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  อุ้ย
เจ้าให้ข่อยแล้วก็แล
อันนี้คือ้ลาบ
ว บ่
บุ้ย
ลงมาเจ้าสิไปนั่งหยังอยู่หัน
นั่น
พี่งอนึง
เถียงกันแล้วบัดนี้ มุเจ้าเถียงกันอยู่หั่นละอะมึงข่อยสิกิน เถียงรวด ทั้งนี้กินครับ บุ้ยตำบักทั่ว ตำบักถั่วกับลาบไก่ เรามีถ้วยใหม่นะครับจานใหม่ถ้วยใหม่นะครับวันนี้ไม่ธรรมดาเลย สมนาคุณจากเจ๊บัวบานนะครับ
บัดสุดท้าย
เจ๊เจ๊ท่านกรุณาให้มานะครับแต่ว่าไพศาลทำแตกไปแล้วครับ
ทำไปแล้ว ยังไม่ทันได้ใช้
แตกไปแล้วครับ ให้มาเมื่อวานนี้นะครับไพศาลทำถ้วยแตกจานแตกไปแล้ว
อุตส่าห์อุตส่าห์ล่างไว้ถ้าใส่มือนี่
อ่า
แตกแต่ว่านนี่
แตก
บัดหน้าย่ายคอยล่างเด้อ
แอนตาซินไม่รับนะครับ
เก้าอี้เก้าอี้
กระเทียมกับลูกโดดไม่ได้เอามา
กระเทียมน่ะ มาไหม
ถวย
ลุกไหมลุกไหม
จัดไป
ลุกไหม
เอามา ห่อเข่าห่อพักก็เอามา
เป็นประธานเหรอ
แต่เราก็กินเท่าที่เรามี
จานมันจะไปสารลูกแล้วนะ
เดี๋ยวผมเอาบ่วงกันเด้อ
จานใส่ข้าวเหนียวครับ
ยังไม่มีบ่วงเลยครับ จัดไปจัดไปกินบาดเนี่ย จัด